วิ่งไงเหรอ วิ่งออกข้าง ข้างนี้ไปกัน เดี๋ยวผมวิ่งไปไหนวิ่งไปนะ ไม่ทัน ขออีกครั้ง โอ้ยแสงผมไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
หน้าผมมันตรงไหนวะ
เอาหน้าสู้แสงสิ
ไม่ได้ เดี๋ยวกิ่งมันบัง
ตรงนี้อะ ตรงนี้ก็เกือบตกกล้องแล้วอ่ะ
ก็เถิบกล้องมาดิ เออแขนนี่
เข้ามาใหญ่หน่อย เอ่อ คุณมาตรงนี้เลยดีกว่า จะได้ใหญ่
อะไร
มองแค่ตรงนี้พอนะ วิ่ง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  โอเค ได้ละ วิ่ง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  วิ่งค่ะ ขันบอกว่า
เอ๊ะ